สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพอกันแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านกำลังเบิ่งพวกผมสองคนอยู่ในทูบอยู่ครับผม
อยู่ใน YouTube
โอ้ YouTube เนาะ
อุ้ยเจ้าก็เลยเนาะ
<laughs> มาวันนี้พ้อกันกับบ่าว เอา
เทคเกอร์
เจ้าซื้อเทคเกอร์ติ
แมน
จังไหนจังหูจักว่าเจ้าของซื้อเทคเกอร์
นี่
โอ้ยลูกหักลูกแพงเนาะลูกไส้ลาแม่ลูกหัวเลยหูจักซื้อว่าเจ้าของเทคเกอร์
โต๊ะนี่แล้ว
ตบติ
เออ
<laughs> ว่าเป็นแม่ลูกหัวเป็นหยังเพิ่นจังได้ตบ
แมน เอื่นบ่ได้ยินนี่แล้วนี่ค่าเล่นอันนี้อยู่นี่
โอ้ข้าเล่นขี้บ่เห็นหงนี่
แมน
<laughs> จักตัวขี้บ่เห็นหงเออแล้วบ่เห็นหง
คีย์บอร์ด
<laughs> เว้าอยู่นี่ก็แสดงว่าเล่นมาตั้งแต่น้อยๆน้อยๆว่าตัวนี้
อุ้ยพุ่นแล้วเนาะ
โอ้ นับตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ถือบักฟ้าเท่าแม่เลยหูจักเจ้าของว่าซื้อเทคเกอร์
แม่น
มาครับพี่น้องครับมื้อนี้มาฟังว่าเทคเกอร์สิเล่นอีหยังให้ฟัง มื้อนี้สิเล่นอีหยังให้เบิ่งกับมื้อนี้ให้ฟังกับมื้อนี้แหม
สิเล่นไล่แซกมื้อนี้
เล่นไล่แซก ป้าน่าสนใจไหมเอาเล่นเล่นเล่นเป็นตาฟ้อนใส่ของสิฟ้อนใส่เด้อ นี่เนี่ย นี่ พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสุขอยู่เมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนเด้อ สุขอยู่ในเมืองคนเอาแก๊สโบมเอามันจึงสุขอันนี้ก็ว่าซอย ฮึบฮึบฮึบนี่ อ่อนซ่อนเสียงปีเสียงแคน บ้าเว้าก็เว้าเถอะมาทุกเทปทุกเทปนี่ ถือตั้งแต่พิณสามสายมาเล่นสู่พี่สู่น้องฟัง มื้อนี้
เจ้าอยากฟังหยัง
โอ้ยกีตาร์
กีตาร์
แม่นเจ้าเล่นเป็นบ่
เฮ้ยก็พอได้อยู่แล้วเนาะ
เว้าเรื่องเล่นกีตาร์นี่มันสิเล่นถือกับข่อยบ่เจ้าเล่นโดนปานใดแล้วกีตาร์เจ้านั่นเล่นมาโดนปานใด
โอ้ยก็หลายปีอยู่คือกันนั่นเด้อ
โตซ้ำเนี่ย
แม่น
เบิดกีตาร์จักตัวแล้วจะเล่นมัน
นี่ก็หลายตัวคือกันเด้
อยากข่อยอยากเบิ่งตัวนั่นไหมตัวเจ้าหัดเล่นที่แรกแรกแรกเป็นที่แรกไหม
อะตัวแรกนี่นะ
เออเอาสิเด้อเจ้าเป็นผู้เล่นกีตาร์ ข่อยสิเป็นผู้ร้องผู้ล่ำใส่
ได้คันเจ้าอยากฟังนะ ไปเอาให้เบิ่ง
โอ้ยอยากเบิ่งเอาตัวแรกเด้อตัวแรกเด้อ ปอดใส่กันหน้า กีตาร์ตัวแรกร้องใส่กับเพลงแรก ที่ถือกันบ่น้อพี่น้องเอ้ย
เอานี่ กีตาร์ตัวแรก
แม่ยัง กีตาร์ตัวแรก
แม่น ไผก็ว่าม่วน
ตัวเนี้ย
แม่นตัวนี้ล่ะ
ผู้ใดเนี่ยแต่ว่ามวน
อุ้ยม่วนบ่ม่วนปวกก็ยังม่วนนำเลย
โอ้ยเสียหัวลอกใส่จังได้อีพ่อเอ้ย สิเคาะใส่กระยานพัง
นาน
จังซี่แล้วล่ะ คอยถอดเบิ่งแน่เด้อกีตาร์เจ้า
โอเค
แหมมัน โอ้ยบ่ได้มาบ่ายใกล้เป็นจะเป็นปอบเถอะเนาะ กีตาร์ตัวนี้เนาะ โอ้ยเก่ากับเก่าครับโพด
นี่แหละของขลัง
โอ้ยขังกับขังครับโพดเอ้ยข่อยแนะนำเจ้าในต่อไป
แล้วนั่นไหน
บ่ต้องเล่นดอกกีตาร์ตัวนี้ มีวิธีการเดียว
วิธีไหน
อ่อยไฟ เอาตัวไม้มาเล่นตัว
ไปไป
ไปจะร้องเจ้าเป็นผู้เล่นก็สิเป็นผู้ร้องเพลงไฟเด้อ
สั่น
เก่ากับเก่าครับโพด โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ยมันเล่นยังไงข่อยดูดิแม่ ข่อยสิลำเดี๋ยวนี้เขาสิเป็นผู้ร้องผู้ลำใส่
โอ้
เจ้าเล่นใส่เดี๋ยวนี้มันซ้ำกินขนมปังใส่กับปลาแดกเดี๋ยวนี้แม่
โอ้มันยังเจ้าคือบ่ร้อง
ข่อยสิลำเล่นดีๆก็นี่แน่เล่นมันสิลำได้ก็นี่แน่
เอาไม่สั่ง
เฮ้ยบ่นั้นว่าเล่นเป็นมาคุยครับเว้ย มาเบิ่งแท็กเกอร์เล่นกีตาร์ใส่หมอลำครับพี่น้องครับ ฮอดมองขึ้นบอกไปเด้อ บ่จับมองขึ้นน้ำเจ้าเด้
อ๋อมาเลย
ละคม หัวใจเว้าต่อน้อง มองไหนไหนแต่ต้องเอ่ย ละเรื่องบอกเคยเปิดเผยถึงเวลาสิบอกเจ้า ว่ามี เขาพี่ มี อายปิดบังก่อนหน้านี้อาจยอมว่าเห็นแก่ตัว ที่ตั้งใจมาตัว ว่าสัวหลาย ก็ยอม แล้ว
อุ้ยเสียงเจ้าก็ม่วนคือกันตัวนี้แม่
คนคิงลูกว่า ฝากพี่น้องอยู่ทางบ้านครับนี่คือซิงเกิลกำลังเตรียมซิงเกิลใหม่ล่าสุด
มีบ่ซิงเกิลใหม่เจ้า
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผม
ชื่อเพลงว่าหยังล่ะ
ซื้อเพลงก็ยังบ่ทันได้หูจัก
ห่วย
ซื้อตัวเจ้าของเองซื้อนักร้องก็ยังบ่ทันได้หูจักอยู่
อื้
ให้พี่น้องทางบ้านซอยกันตั้งไว้เด้อครับเด้อ เทปนี้ไว้แค่นี้ครับเทปหน้าจังมาพ้อรูปแบบเต็มๆซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับฝาก ไว้ในกันแล้วกันครับเทปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ